ขออนุญาตกราบเป็นถามปัญหา
อืม
คือที่ไม่มีใคร นักเรียนใหม่
อืม
ไอ้ที่เมื่อคืนพระอาจารย์เทศถึงว่าจิตประภัสสรนี่
อืม
เป็นอวิชชาเนี่ย อันนี้เพราะว่า ทำสมาธิจนได้ ความสุขในสมาธิแล้วติดอยู่ใช่ไหมครับ
จิตเรื่องข้างสมาธิแม้แต่ปัญญาก็ยังไปติด พระสอนอันนี้มันเป็นพระสอน
ติดสุข
เอ่อคือคือพระสอนของ เรียกว่าเชื้อแห่งภพแท้ๆคืออันนั้น เป็นพระสอน ที่เวลาพอ จิตเดิมมันจริงๆเป็นอย่างนั้นนะ จิตเดิมเนี่ยหมายถึงว่าเดิมของวัฏจักร ไม่ได้หมายถึงเดิมที่บริสุทธิ์แล้วนะ มันเป็นอย่างนั้น จะอาศัยอะไรกิเลสจรเข้ามาอะไรเข้ากับเรื่อง ความคิดความปรุงเองคือง่าย จรเข้ามากับอย่างจรเข้ามาเรื่องไปเห็นรูปเป็นอย่างนั้นได้ยินเสียงเป็นอย่างนั้นคือความสำคัญของเราเนี่ยเอาเข้ามาเข้ามาเนี่ยที่ว่ากิเลสจรเข้ามา มันจรเข้ามาด้วยวิธีเราที่เราไปคว้าเอาคว้าเอาจากรูปจากเสียงได้ยินนั้นเข้าใจอย่างนั้นสำคัญอย่างนั้นสำคัญอะไรขึ้นมามันเป็นเรื่องของกิเลสมันก็เข้ามาหาเจ้าของเนี่ย ที่ว่ากิเลสจรมาจรอย่างนี้ไม่อยู่ๆก็กิเลสจรมาไม่ใช่อย่างนั้นนะ ที่จรมาจากเราที่ออกไป ตาออกไปหารูป หูไปหาเสียง ออกไปแล้วมันไม่ได้เฉยๆเนี่ยออกไปแล้วมันต้องออกไปหาเรื่องว่างั้นพูดง่ายๆนะนั่นแหละมันเอาเรื่องมาเข้ามา เรื่องมันก็เลยมา เป็นแตกกิ่งแตกแขนงออกไปมันไม่อยู่ล้วนๆเฉพาะมัน มันแตกกิ่งแตกแขนงไปที่จะยุ่งไปหมด ความ เพื่ออวิชชาโดยเฉพาะมันก็ มันก็ไม่ปรากฏอะไรมันมันอันนี้มันปกคลุมไปหมดแล้วดิ มันเกิดจากนี้เองมันก็หุ้มห่อไปอีก เข้าใจเหรอ นี่ความความผ่องใสเราก็ไม่เห็นไม่รู้
แต่ตัวเองเข้าใจว่าจิตพอเขาสอนอยู่ หรือไม่แล้วตอนนั้น
คนที่ไม่รู้มันไม่เข้าใจว่า
มันกิเลสกิเลสตัณหามันมันมาคลุมซะจน
มันคุมให้จนไม่รู้เลย พระพุทธเจ้าบอกว่าเดิมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนะคือเพราะเราไม่รู้นั่นเองเนื่องจากไอ้ไอ้มันของใหม่เนี่ยมันมาปกคลุมเขาอีกมากมาย เราไม่รู้ ทีนี้เวลาเขาเข้าไป ทีนี้มันจะเข้าไปถึงจุดนั้นไม่ใช่มันนะคือมันเข้าโดยการชำระของเราเนี่ย ชำระเข้าไปชำระเข้าไปชำระเข้าไปเข้าไปมันก็เข้าไปถึงตรงนั้น ที่ผู้ปฏิบัติก็ทราบเองจริง ไม่ต้องให้พระพุทธเจ้าบอกว่างั้นพูดง่ายๆนะ นี่พระพุทธเจ้าบอกโดยที่พวกเราไม่ไม่รู้เลยไม่เคยรู้เลยว่างั้นเนี่ย ที่ที่พระองค์บอกอย่างนั้นน่ะ พอเราปฏิบัติเข้าไปปฏิบัติเข้าไปไปถึงนั้นเราก็รู้เองว่า ผ่องใส แต่ส่วนที่เราจะรู้ว่านี่อวิชชาหรือไม่อวิชชานั้นเป็นอีกแง่หนึ่ง มันก็รู้ว่าผ่องใส นี่คว้าแล้วนี่คว้ามับเลยไม่ยอมปล่อย งอนจะว่าจะว่า อะไรสมาธิอะไรติดหรือหรือว่าปัญญาติดไม่รู้แหละพอปัญญามันก็ไม่ใช้ไปถึงนั้นแล้วมันยอมเลยมันดีดีมันเป็นองครักษ์อันนี้เลยมันรักษานี้ไม่อะไรมาแตะต้องอะไรมาแตะต้องมันปัดถึงป่านี่มันรักษานี่
รักษาประภัสสรเอาไว้
เออเพราะว่าแขนเนี่ยคือปัญญามันกลายเป็นองครักษ์อันนี้มันรักษา มันไม่ได้เข้าทำลาย เข้าใจเลยนี่
จบใจ
อืมเนี่ยพระสอนทางภาคปฏิบัติคือคือมัน แก้เข้าไปแก้เข้าไปตัดเข้าไปจนกระทั่งถึงตัวพระสอนนี่ อันนี้เห็นได้ชัด
แล้วก็ไปติดอยู่ตรงนั้น
ใช่ถึงนั้น
ทีนี้วิธีที่จะ ทำลายไอ้ประภัสสรนี้ผมวันนี้นั่งคิดเกี่ยวนักเรียนใหม่ เอ๊ะเราใช้เครื่องมือ ไตรลักษณญาณกับ สมุทัย ปัจจานี้ คือ อนิจจังทุกขังอนัตตากับ ดูว่าให้เห็นว่าเป็นราคะโทสะโมหะหรือเปล่า มันเป็นหลงเลยเป็นหลง
เราก็ดูมันก็ก็เหมือนเราเราดูสภาวะธรรมอื่นเอง
ก็
ซึ่งความโกรธเกิดขึ้น เราก็ดูเรื่องของความโกรธ เวทนาที่เกิดขึ้นจากความโกรธก็คือทุกเวทนามันเกิดขึ้นเราก็ดู ดูเพ่งเล็งกำหนดดูเราไม่เห็นว่าความโกรธเป็นเราเราเห็นว่าความโกรธเป็นข้าศึกต่อเรา เมื่อต่างถือเป็นข้าศึกกันแล้ว เขาไม่ว่าเราเป็นข้าศึกก็ตามแต่เราก็ว่ามันต่างเป็นข้าศึกกันว่างั้นเถอะนะ เราก็ต้อง ต่อสู้ การต่อสู้ก็ต้องการกำหนด ว่ามันจะเคลื่อนไหวไปยังไงตอนไหนความโกรธมัน คือผลของความโกรธมันเกิดขึ้นมาความโกรธมันวูบเดียวเท่านั้นแหละแต่ผลมันแสดงขึ้นมาคือความทุกข์ร้อนในตัวเอง นี่เป็นผลของความโกรธ แล้วความทุกข์นั้นมันจะปรากฏอยู่ภายในจิต แล้วกำหนดดูอ่ามัน มันเกิดขึ้นมาจากความโกรธความโกรธเกิดขึ้นแล้วมันดับหรือถ้าความโกรธจะไม่ดับมันก็ มันก็เพิ่มของมันขึ้นเรื่อยๆ ถ้าความโกรธมันมันระงับไปอันนี้มันก็ยังต้องมี กำหนด ดูดูอยู่นั่นแหละด้วยปัญญาของเราเนี่ย จะจะจ้องก็เป็นปัญญาเขาจ้องสังเกตนี่ อ้าวเป็นอะไร เดี๋ยวนี้ก็ค่อยจางไปจางไปแล้วก็รู้ การกำหนดจ้องอย่างนั้นน่ะเราไม่มีโอกาสที่จะไปพิจไปไปโกรธอะไรอะไรได้ใช่ไหมล่ะ เพราะจิตทำหน้าที่อันเดียวเนี่ยเห็นโทษนี้แล้วมันย่อมไม่กำเริบในการในระยะต่อไป เมื่อจะไม่เห็นโทษแล้วมันก็พุ่งไปเรื่อย คือเราเห็นสมมติว่าเราโกรธให้นี้สิ่งที่เราไปเพ่งเล็งกับนั้นมันก็ยิ่งเสริมขึ้นเรื่อยเรื่อยความ ความโกรธก็เสริมความทุกข์ก็เสริมนี่พอว่าอันนี้ไม่ไม่ใช่เป็นเป็นภัย ความโกรธต่างหากเป็นภัย มันย้อนกลับมาตรงนี้ พอย้อนกลับมาถึงความโกรธภัยมันก็พิจารณาความโกรธ
นั้นประภัสสรที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของหลงหลงไม่ใช่หรอ
อืม
ที่ว่า หลังจากกินมาแล้วไปติดประภัสสรจิตประภัสสรเนี่ยถ้าจะทำลายจิตที่ประภัสสรอันนี้ ก็ต้องต้องใช้
เช่นเดียวกับเรากำหนด กำหนดเรื่องความโกรธนะ
ต้องต้อง
อืมเพ่งเล็งอยู่นั่น อันนี้เป็นอะไรอย่างที่ว่านะ สิ่งนี้ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสิ่งนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเช่นรูปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เวทนาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทีนี้มันก็รู้เท่าไปหมดแล้วเพราะการพิจารณาด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตานะแล้วอันนี้เป็นอะไรนั่นก็เหมือนกัน กำหนดเข้าไป ทีนี้มันก็ไม่นอนใจกับอันนี้เมื่อว่าอันนี้เป็นอะไรแล้วก็เป็นข้อสงสัยขึ้นมาแล้วก็มีข้อสังเกตตั้งขึ้นตั้งข้อสังเกตขึ้น จิตมันก็จ้องนั้นปัญญาก็ ค่อยสังเกตรู้ว่าการสังเกตหรือการพิจารณามันเรื่องของปัญญา พอปัญญาอย่างนี้อย่างหยาบก็มีปัญญาอย่างละเอียดก็ปัญญาอย่างนี้ปัญญาในขั้นนี้มันไม่ไม่ใช่ปัญญาอย่างจะพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงอะไรตอนนั้นมันเพ่งมันเล็งมันกำหนดมันสังเกตดูมันอะไรต่ออะไรมันอยู่นั่นแหละมันเหมือนกับเพ่งนะ ทีนี้พอ พอมันยังน้อยนี่ แล้วปัญญามันก็สามารถตุนมีกำลังมากไม่นานก็กระจายไปเลยเราถึงรู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นอย่างนั้นนะ คือไอ้ไอ้ไอ้ที่ว่าพระสอนนี่ มันไม่ใช่จีรังถาวรเพราะมันเป็นสมมุติเนี่ย มันก็สลายไปตัวมันไปได้ถ้าว่าเป็นความจริงแล้วมันสลายไม่ได้เป็นคือเป็นตัวจริงจริงคือจิตแล้วสลายไปไม่ได้แต่ที่ดูเวลา ไอ้ตัวอภัพสอนเนี่ยที่มันครอบจิตอยู่เนี่ย มันสลายไปความรู้มันยังไม่เห็นสลาย ไอ้ความรู้นี้มันยิ่งมันยิ่งเด่นกว่านั้นอีก คือว่ากี่ร้อยเท่าก็ไม่ทราบแล้ว ทั้งทั้งที่เราก็ว่าอันนี้มัน วิเศษสุดเลย จึงต้องรักจึงสงวนขนาดถึงปัญญาขั้นนั้นมันยังไม่ยอมที่นามันก็แสดงว่ามันขนาดไหนว่างั้นเถอะนะมันยังยอมถวายตัวเป็นลูกศิษย์เข้าใจไหมถวายตัวเป็นลูกศิษย์อวิชชาอยู่นั่นถึงนาน อืม อืมคิดดู แล้วที่นี่นี่แหละที่เราเรามันความสำคัญตัวเองว่าขนาดว่ามันวิเศษขนาดไหน ไม่อย่างนั้นมันจะไปสงวนไปรักษายังไง มันต้องสำคัญอย่างมากกว่านั้นทีนี้ทั้งทั้งที่เราว่าอันนี้สำคัญมากพอปัญญากำหนดเข้าไปที่นะไปอันนี้สลายไปอันนั้นขึ้นมาแล้วถึงเห็นโทษว่าโอ้โหโอ้โหเนี่ย คือว่าเห็นโทษของความหลงอันนี้เนี่ยเหมือนกับกองขี้ควายแท้ๆนั่น แล้วอันนี้จะเป็นอะไรเมื่อเห็นแต่ก่อนว่าอันนี้เป็นอัศจรรย์แล้วมันกลายเป็นกองขี้ควายไปอันนี้จะเป็นอะไรที่ดูนั่นแหละความสูงกว่ากันหรือความ พิเศษกว่ากันมันผิดกันอย่างนั้น พอสำคัญเราอย่าไปตั้งความอยากอะไรก็ตามถ้าตั้งความอยากลงไป อยากให้มันดับเนี่ยนั่นแหละ มันเพิ่มกิเลส มันไม่ดับ
ไม่ใช่ไม่ใช่รู้จริง ไม่ได้ตีมันแตก
อ่า อ่ามันเอากิเลสเข้าไปไปไปฆ่ากิเลสมันจะฆ่าไงเขากิเลสเข้าไปหามันก็ช่วยกันละสิใช่ไหม ไม่ต้องมาทำไปฆ่าเนี่ยจะกิเลสไปฆ่ากิเลสไม่ได้ต้องเสริม มันดับแม้แต่ทุกข์เกิดขึ้นอย่างที่อธิบายแล้วทั้งหมดไม่ว่าทุกข์ทางกายทางใจเกิดขึ้นเราจะอยากอยากให้มันดับเฉยๆนี่ไม่ได้ทีเดียวต้องเสริม ต้องให้ทราบความจริงมันมีความมุ่งที่อยากให้ทราบความจริงของมันเท่านั้น เอาฟาดกันลงไปนั่นล่ะเป็นทาง ทางเดิน หรือเป็น เป็นมรรค ทางแก้กิเลส
ทุกเห็นง่ายอยู่แต่จิตประภัสสรนี่อาจจะหลงได้
อ๋อไม่สงสัยต้องหลงว่างั้นเลย
เพราะงั้นตลอดเวลาจะต้องสติที่ตีตลอดเวลาเลย
ไม่จะพูดอย่างอื่นแล้ว มันไม่ถนัดใจว่าต้องหลงว่างั้นเลย อืมต้องหลง นอกจากจะได้รับคำแนะนำจากครูอาจารย์ไปแล้ว
อันนี้
ถึงจะขนาดไหนก็ตามพิเศษขนาดไหนก็ตามมัน เราเชื่อ ครูอาจารย์พูดอย่างนั้นเนี่ย
อันนี้
ความเชื่อนี่มันเลยมีกำลังมากที่จะต้องพิจารณานั้นได้นะ
เห็นเลย
ถึงจะใช้ได้ขนาดไหนความที่เราเชื่อครูบาอาจารย์หรือเชื่อเชื่อธรรมที่ท่านสอนมานี้มันมันเหนือกว่านี้มันก็ต้องยอมพิจารณา ก็เหมือนอย่างคนหลงทาง ทางนี้เตียนโล่ง ทางนี้โลกๆถามว่าจะไปบ้านกอไปบ้านไหน ทางไปบ้านกอไปสายนี้ นี่บ้านไหนไปบ้านขอเราอยากไปบ้านขอแต่ว่าเขารู้ทางเขาบอกเรานี่เราจะฝืนในบ้านขอมันก็ไม่ถูกบ้านกอที่เพราะเราอยากไปบ้านกอทางนี้มันรกรุงรังไม่อยากจะไปแต่ก็เพราะเขารู้ทางนี่ถามเขาเขาบอกก็ต้องฝืนไปตามนั้นมันก็ไปเจอบ้านกอตามความประสงค์ ทางว่าเจ้าตามใจของเรามันก็โดนบ้านขอแล้วบ้านไหนบ้านงอไปเรื่อยเลยหายเงียบไปเลย เนี่ยหมายถึงว่า ความเตียนโล่งนี่คือความเป็นสิ่งที่เราชอบใจใช่ไหมล่ะ รกรุงรังเราไม่อยากไป อันนี้มันมันก็ผ่องใสเนี่ยมันก็เหมือนเตียนโล่งไงว่าไงมันก็อยากไปตรงนี้คืออยากยึด ไม่อยากปล่อยวาง ว่าอะไรจะแค่สมาธิก็ยังติด สมาธิมันละเอียดที่ไหน เรื่องจิตสงบตัวเข้าไป มันไม่ถึงขั้นนั้นนะ มันยังติด อันนั้นเป็นสมาธิมันเป็นสมาธิก็ตามมันเป็นอยู่อย่างนั้นคือจิตทำหน้าเข้าไปถึงขั้นนั้นแล้วมันเป็นอย่างนั้น ถ้ามันจะเฉาเฉาบ้างจะเศร้าบ้างมันก็เศร้าตามความละเอียดของมัน มันไม่เศร้าอย่างแบบจิตธรรมดาของเราเนี่ย ไม่ทำไมลักษณะเศร้าๆเนี่ย ความเศร้าเนี่ยกับเวทนาก็เกิดขึ้นด้วยกันแหละ ทุกขเวทนาตามขั้นของมันก็เหมือน คือมันทุกขเวทนาละเอียดมันผิดกัน เอ๊ะจิตของเรานี่เศร้าเนี่ยนี่ก็ต้องเกิดทุกขเวทนาขึ้นแล้ว มันละเอียดด้วยกันไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกข์อย่างธรรมดาเรานะเป็นทุกข์ตามขั้นของมันตามขั้นละเอียด เวทนานี่แยกไม่ออก สามกษัตริย์นี่จะไปแยกมันออก นายเราสามกษัตริย์ ทุกเวทนาขึ้นมากันยอมมันเหยียบเอาเที่ย หมอมันเหยียบอยู่นี่ เอาทุกขมทุกข เวทนาเฉยๆมานี่อันตอนนี้ยิ่งสำคัญนี่ทำให้เคลิ้มไปเลย มันเหยียบแล้วยิ่งสบายเคลิ้มไปเลยแน่ เอากันยิ่งเข้าไปอีกแล้วสุขเวทนาก็มาอีกยิ่งหลับไปเลย เอาไปขั้นขั้นอย่างนี้นะเข้าใจไหมอืมไปขั้นขั้นนี้พอสุขเวทนามายิ่งหลับไปเลยเดี๋ยว ไม่ยอมสลัดเนี่ย นี่จิตมันต้องมีอยู่สาม กายก็มีอยู่สามจิตก็มีอยู่สาม เวลาเข้าไปขั้นละเอียดมันถึงรู้ เวลาอะไรมาเกี่ยวข้อง มันก็รู้ แต่แต่รู้ไอ้นี่ ไม่ใช่ว่าพอรู้แล้วมันจะหาทางไปได้นะ รู้แล้วมันมันก็เคลิ้มไปอีกเหมือนกันนี่จะว่าไง มันเคลิ้มมันหลับไปได้เหมือนกัน แต่มันมันรู้ มันพอรู้ เดี๋ยวมันก็แก้มันได้ มีทางแก้มันไปได้อย่างนั้น หญิงก็เข้าใจได้เหรอ เวทนานอก หมายถึง กายเวทนาแต่ในหมายถึงจิตเวทนา กายเวทนา วชิรติ เวทนาก็เหมือนกันมีลักษณะกายในกายนอกเวทนาในเวทนานอก แต่เวลาท่านอธิบายให้เวทนา นอกคนอธิบายก็ ตามปริยัติอธิบาย เวทนาก็ดี มันขัดกันดีกับหลักปฏิบัติ นี่เราพูดตรงนะ แล้วไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ย เวทนานอกก็หมายถึงกายเวทนาว่างั้นนะในภาคปฏิบัตินะ เวทนาในนี้หมายถึงจิตเวทนาแหละนั่นมันเข้านี่นะไม่ไปที่อื่นแล้วมันก็ถูกตามจุดที่จะแก้ด้วยใช่ไหมเวทนาคนอื่นไปรู้เรื่องของเขาอะไรเนี่ย คนนั้นทำนองเดียวกันเราว่าเอหิปัสสิโกท่านจงมาดูธรรมของจริงให้เขามาดูอะไร เนี่ยเนี่ยมันขัดกันอย่างนี้เท่าที่ตรงไหนขัดเราบอกว่าขัด การภาคปฏิภาคปฏิบัติเพราะเราก็รู้อย่างนั้นนี่อืมเราจะไม่ให้เราพูดได้ยังไงเราต้องพูดว่างั้นเลยเอหิปัสสิโกท่านจงมาดูเรียกเขาเขามาดูของจริงเรียกใครมาดูเดี๋ยวเขาจะเอาค้อน ใส่นอกผากเขาเลย เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวเช่นจะเรียกไอ้สุนัขมันมาดูแล้วท่านจะโยนข้าวมันมันดูเรียกมันมาดูทำนี่เดี๋ยวมันกัดหัวเอา คนที่ใจมันอยากอย่างนั้นมันมีใช่ไหมนี่เอหิปัสสิโกท่านไม่ได้หมายอย่างนั้นเอหิปัสสิโกมันท้าทายท่านอยู่นี่นาท่านจงดูนี่นาว่าว่าอย่างนั้นต่างหากนี่คือผู้ปฏิบัติผู้สนใจอยากจะรู้ความจริงในนี่นะความจริงมันท้าทายท่านอย่าท่านดูหน้าดูตรงนี้นะว่างั้นต่างหาก นี่หลักปฏิบัติเป็นอย่างนั้นนะผู้หญิงถ้าถูกหรือผิดก็แล้วที่นา เอหิปัสสิโกจะไปหาเราเราเรียกกันมาเดี๋ยวจะเป็นอาจารย์ศิลป์ไปแล้วสภาบาทแล้วเป็นไงทำเร็จแล้วยัง อืม นี่เขารำคาญแล้วก็สำเร็จแล้วเขาอยู่ที่ไหนก็สำเร็จแล้วไปไม่ได้เทศหรือวันถ้าวันไหนเขาเศร้าอะไรเขาว่ายังไม่สำเร็จเอาเข้าไปแล้ว เขาทำข้าวเขาเข้าไปแล้วนะเทศสอนทางนั้นสะพายบาตรนั่นจนจะเที่ยงก็ไม่ได้ฉันอย่างนั้น นี่ไอ้เป็นตัวแบบนี้แล้วแบบเขาบ้าๆดีๆนั่น จนเขาเพ่นนี้หมดเขามองเห็นมาแล้วนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้ามานะเขาก็ว่างั้น คือท่านไปป่วยอยู่ที่ถ้ำโพเอ เป็นโรคมาลาเรียผู้หญิง ซึ่งพอหายจากป่วยหนักๆแล้วมันก็มาก็เป็นเรื้อรังนี้ ก็เลยเป็นแบบนั้นแต่ ทางการศิลป์เราเนี่ย วินทบาทไม่ได้กลับวัดได้ง่ายแล้วไม่ได้กลับง่ายๆนะ แล้วก็เทศสอนคนอยู่ตาม ถนนหนทางที่ไหนก็ตามมองเห็นสำเร็จแล้วยัง คืออาตมาน่ะสำเร็จแล้วคุยง่ายอาตมานี่สำเร็จแล้ว ตรงนี้สำเร็จแล้วยังก็สำเร็จแล้วสำเร็จขั้นบ้า นี่ใครไม่อยากเป็นบ้าแล้วก็เป็นนี้ที่ว่าไงเห็นสำเร็จแล้วเขาขี้เกียจ นี่แหละเอหิปัสโกแบบนี้ใครอยากได้เหรอ เอาที่อาจารย์พูดนี่นี่แหละความจริงมันลองพระวินัย เอหิปัสโกนี่ใครผู้ปฏิบัติธรรมพวกใครอยากรู้ของจริงในธรรมของจริงมันท้าทายนี่สัจธรรมอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่ท่านดูที่นี่นั่นความหมายว่าอย่างนั้น แล้วเราพิจารณาที่นี่มันก็รู้นี่จริงๆ เนี่ยที่ว่ากายในกายนอก เรื่องกายในกายนอกเราจะพิจารณากายคนอื่นมันก็พอพิจารณาได้ ง่ายๆส่วนเวทนาในเวทนอกนี่หมายถึงกายจิต แต่ทางภาคปฏิบัติอีกเป็นอีกแง่หนึ่งนะอันนี้กายในกายนอกอย่างนั้นเราได้ปรากฏแล้วในเรา กายนอกนี่หมายถึงกายอันหยาบนี้พิจารณานี้พอมันแก้นี่แล้วมันมีอันหนึ่งเป็นภาพหนึ่งอยู่ภายในจิตมันจะมันมาพิจารณาภายในจิตอยู่เป็นภาพนี้อีกนี่สำหรับเราพิจารณาไปงั้นนะ นี่เราก็แน่ของเราอย่างนี้อีกเหมือนกันใครจะค้านค้านเถอะคนเรารู้อย่างนี้นี่ คือภาพมันนี้มันมันปล่อยจิตในขั้นขั้นที่ปล่อยกายนี้ ปล่อย กายนี้หมดไปแล้วซึ่งมันก็เอาภาพของกายนี้เนี่ยเข้าภายในจิต แต่ไม่ยอมพิจารณากายนี้มันมันพอใจที่พิจารณาภาพที่ออกจากกายนี้เข้าไปอยู่ในจิตแล้วมันกำหนดนี่ภาพนี้หมดไปก็ยังเหลือภาพนี้พอกำหนดภาพนี้ไปมันหมดแล้วนั่นแหละเป็นอากาศธาตุว่างหมดทีนี้นะ อย่างนั้นนะที่แรกมันยังไม่ว่างพอภาพนี้ หายไปภาพหยาบหายไปภาพละเอียดเข้าอยู่ภายในจิตมันกำหนดปั๊บมันเข้าอยู่ในจิต แต่ถ้าให้พิจารณานี้มันไม่ยอม เข้าอยู่ในจิตนี้ก็ไม่นานมันก็มันก็สลายเดี๋ยวตั้งขึ้นพักมันก็สลายตั้งปั๊บพอนานพอนานเข้ามันสลายหลายสลายหมดเลย แต่ออกนั้นมันว่าง นี่ภาคปฏิบัติว่ากายในกายนอกก็เป็นอย่างนี้ของเรา ออกจากการปฏิบัติรู้จากการปฏิบัติจริงๆเป็นอย่างนี้ ทีนี้พอพอภาพภายในจิตนี่มันหมดไปนี่จิตมันว่างโดยหลักธรรมชาติของมัน คือว่างตามธรรมชาติมันเลย ว่างตามขั้นของตัวเอง กำหนดอะไรมันก็ว่างด้วยกันหมดที แม้แต่ ศาลาอย่างนี้เรามองด้วยตานี่มองพอเป็นลางๆเป็นเงาๆนั่นแหละไอ้จิตมันทะลุไปหมด แผ่นดินทั้งแผ่นก็เหมือนกันยืนอยู่แผ่นดินนี้กำหนดนี่มัน ทะลุไปหมดด้วยความว่างของจิตนี่ มันไม่มีอะไรเหลือเลยมันว่างหมดภูเขา เหมือนกันหมดขึ้นชื่อว่าลูก ตึกรามบ้านช่องไม่กี่ชั้นมันว่างไปหมด คือจิตนี่เองเป็นผู้ว่างอันนั้นเขาก็มีอย่างนั้นแหละจะว่าว่างเขาว่างหรือไม่ว่างไม่มีปัญหาอะไรไอ้ตัวเองนี่แหละไปหาเรื่องของเขา เขาเป็นนั้นเขาเป็นนี่ ว่างนี่ นี่ว่างแล้วที่นี่เอาอีกนะที่นี่ตอนเนี้ย ตอนที่อะไรมันก็ว่างหมดอะไรก็ว่างหมดอืม ก็เหมือนกับคนที่ขึ้นไปอยู่บนหัวตอน ไปเหยียบอยู่บนหัวตอนมองที่ไหนก็ว่างหมดว่างหมด ไอ้ตรงนี้มันไม่ว่างตรงขึ้นนี่มันไม่ว่างนี่ นี่ จะว่างอะไรเราอยู่กับหัวตอนแล้วเหยียบบนหัวตอนนี่ มองไงอะไรก็ไม่มีไม่มีไม่มีนี่หัวตอนนี้ทำไมไม่มี แต่ตาเราไม่ได้เข้ามานี่ใช่ไหมล่ะมันไปนู่น นี่จิตมันก็รู้ออกนอกมันเลยรู้ตัวเอง นี่ภายนอกมันว่างจริงแต่ตัวเองยังไม่ว่างเลยตัวเองนะ นี่แหละที่จุดวิชา ตัวที่ไม่ว่างตัวเอง พอมันย้อนเข้ามาตรงนี้ภาพ เปิดออกหมดเลยนะ หมดปัญหาเลย ว่าอะไรว่างอะไรไม่ว่างเลยหมดปัญหาไปก็ว่างกันหมดภายในก็หมดภายนอกก็หมดนะ มันเคย ยกข้อเปรียบเทียบให้ฟังแล้วไม่ใช่หรือว่า ห้องเนี้ยขนของให้หมดในห้องนี้ ขนน้องของให้หมด อ่ะเอาไปดู ขนของหมดแล้วเอาไปดูที่ห้องนี้ว่างหรือยัง ห้องนี้ว่างไหมปุ๊บปั๊บไปยืนอยู่กลางห้องมองเลยว่างหมดไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรท่านยืนขวางห้องอยู่นั่นน่ะ มันว่างอะไรเนี่ยท่านยืนขวางห้องนั้นท่านอยากให้ว่างห้องว่างท่านออกมาที่พอออกมาปุ๊บห้องว่างนะ ก็คือหมายว่าพิจารณาอะไรอะไรมันว่างหมดไอ้ตัวจิตมันไม่ว่างตัวเองนะพูดง่ายๆกำหนดเข้ามาที่นี่ที่ ให้ถอนตัวนี้ออกอีกอัตตานุสติ ความถือจิตว่าเป็นตนมีอย่างนี้อันนั้นไม่ถือว่าเป็นตนเป็นตนก็ตามแต่นี้มันถือเป็นตน ถอนตัวนี้เองทั้งหมด นี่มันก็ว่างเลยที่อยู่ไหนมันก็ว่างถ้าเจ้าของว่างแล้วนะถ้าเจ้าของว่างอยู่ไหนไม่ไม่ว่างเลยมันยุ่งอย่างนั้นแหละอยู่ว่าไง ไม่มากคนน้อยตามสิ่งที่มันจะให้ยุ่งมี